สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาได้มา สามถึงสี่ ปี แต่ว่ารักษาจริงจังได้ปีหนึ่ง จริงๆมันเกินปีก็แหละ อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับผม ก็เป็นปกติของคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนาะที่อยากจ่ายไวๆ ดังนั้น ผมเลยต้องหาข้อมูลตัวตัวเองนะครับว่า อาหารไหนกินได้อาหารไหนกินไม่ได้ ก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึงปลากระป๋องนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินได้หรือเปล่า อ่า ปลากระป๋องที่ผมจะพูดถึงนี่เป็นปลากระป๋องที่แบบเป็นปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะ ที่แบบไม่ใช่ปลากระป๋องทูน่าอะไรอย่างนี้ คือเป็นย้ำว่าเป็นปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศนะครับผม อ่า เรามาดูค่า pH ของแค่มะเขือเทศก่อนดีกว่า ค่า pH คืออะไร ค่า pH คือค่าวัดความเป็นกรดหรือด่างของน้ำหรือของเหลวนะครับผม ถ้าค่า pH นั้นต่ำกว่าเจ็ดแสดงว่าน้ำอาหารและว่าของเหลวเช่นเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดนะครับผม ค่า pH ของมะเขือเทศเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดสาม ถึง สี่จุดเก้า นะครับผม อ่า มันต่ำกว่า ห้า ใช่ไหม ใช่ แต่ว่าหลังจากที่ผมหาข้อมูลมาค่อนข้างเยอะนะ ห้า หก เจ็ด เนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่คนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลว่าการกรดไหลย้อนอ่ะจะกำเริบเลย แต่แต่ก็ต้องบอกเลยว่า ปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศเนี่ย กินไม่ได้นะครับผม เพราะว่าอะไร เพราะว่ามะเขือเทศนี่แหละ ถึงแม้มะเขือเทศเนี่ยจะมีค่า pH ที่อยู่ในเกณฑ์ที่กินได้ แต่ว่ามะเขือเทศเนี่ย มีกรดซีตริกอยู่ กรดซีตริก เอ้ยสักพอครับ กรดซีตริกเนี่ย จะทำให้ อ่ากระเพาะ กรดในกระเพาะหลั่งออกมามากกว่าเดิม อืม และผมต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเป็นแหล่งอ้างอิงที่ไหนนะครับผม ทั้งเว็บต่างประเทศ ทั้งเว็บไทยเนี่ย ต่างก็บอกกันหมดเลยว่า อาหารที่คนเราควรหลีกเลี่ยงอ่ะ คือมะเขือเทศนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ หรือว่ามะเขือเทศที่อยู่ในปลากระป๋องเนี่ย ควรจะต้องหลีกเลี่ยงนะครับผมสำหรับคนที่เป็นคนเป็นกรดไหลย้อนอยู่ ก็ว่าไอ้กรดซีตริกนั่นแหละครับ ดังนั้นถ้าถามว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินปลากระป๋องได้ไหม ต้องหลีกเลี่ยงนะครับผม เพราะว่ามันมีมะเขือเทศอยู่นั่นเอง แต่ปลาเนี่ยกินได้ เคยมีคนถามผมว่าถ้าเอาปลากระป๋องอ่ะ เอาปลาเนี่ยมาล้างน้ำอ่ะ กินได้ไหม เออผมก็ตอบยากอ่ะ ผมก็ไม่รู้ว่าปริมาณของมะเขือเทศอ่ะมันจะซึมไปในปลาด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่รู้จริงๆครับผม แต่ยังไงก็ มันดูมันดูลำบากไปหรือเปล่า <laughs> ก็ยังไงก็ลองดูก็ได้ อืม ถ้าหากเอาไปล้างแล้วอ่ะ ล้างนี่ไม่อยากไม่อยากให้บอกว่าให้ใช้น้ำประปาล้างเลย แต่ใช้น้ำดื่มล้างก็รู้สึกเปลือง อืม ผมก็คิดว่า กินอย่างอื่นก็ได้นะ ซื้ออกไก่กินก็ได้ อกไก่เซเว่นอ่ะ อืม แล้วผมว่าล้างมันจะดูเสียเวลาไปนิดนึง แล้วก็ไม่แน่ว่า อ่าน้ำปลากระป๋องมันก็อาจจะซึมอยู่ในปลาเรียบร้อยแล้วก็ได้ มันอยู่คิดดูดิมันมันดองมันมันหยุดไว้ไว้อย่างนั้นน่ะมันอาจจะซึมเข้าไปเต็มที่แล้วก็ได้อ่ะอันนี้ผมอันนี้อันนี้ผมเดานะ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมทำคลิปกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนไว้มากมายเลย ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ